เออครับเพื่อนๆข้อหมูย่างครับมื้อนี้ทอดเออ <laughs> ทอดข้อหมูย่างครับพี่น้อง นี่ครับ ทอดข้อหมูครับ นี่แหละครับเฮ็ดกับข้าวกินซุมื้อจังซี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับ ทอดให้มันอันนี้เหลืองๆครับพี่น้อง เพราะว่ามันหนาหน่อยหนึ่งต้องทอดนานๆนะครับ กินกับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ข้อหมูทอดพี่น้อง บ่ได้ย่างครับบ่มีหม้องย่างครับ บ่คืออยู่แบบเป็นบ้านครับ อันนี้เฮ็ดหยังก็ต้องทอดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยย่างหยังก็บ่ได้ อื้อ น้ำมันกระเด็น กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันนะครับเด้อข้าวเที่ยงเลยนี่ครับพี่น้องข้าวเที่ยงข้าวเช้าร่วมอยู่นี่นะครับ โอ้ย กระเด็น นะครับ ฮ้อนพี่น้อง แบบนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อข้าวหมูทอดพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกครับพี่น้องนี่ กินนำกันนะครับเด้อทุกคนเด้อ นี่มีมีแตงกวากินกับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าครับพี่น้องนี่แหละ กินนำกันนะครับเด้อ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง